พระพิราพ เทพแห่งอำนาจ มหาเวทย์และศาสตร์ลี้ลับ หากพูดถึงเทพที่ทรงพลังที่สุดในสายศิลปะลี้ลับและไสยศาสตร์ พระพิราพคือชื่อที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ พระองค์คืออวตารของพระศิวะในภาคเกรี้ยวกราดทรงพลัง และเป็นที่เคารพบูชาของนักแสดงโขนละคร รวมถึงผู้ที่ต้องการบารมี อำนาจ และการป้องกันสิ่งชั่วร้าย พระพิราพเป็นภาคดุของพระศิวะที่ทรงอวตารลงมาเพื่อขจัดมารและอุปสรรคต่างๆ เชื่อกันว่าหากใครบูชาพระองค์อย่างถูกต้อง จะได้รับพลังบารมี เสริมอำนาจ และแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดี ตามตำนาน พระองค์เป็นผู้ให้กำเนิดศิลปะการร่ายรำ มีพลังแห่งเวทมนต์สูงสุด ผู้ที่บูชาพระพิราพมักเป็นศิลปิน ครู โขน ละคร ผู้ฝึกตนทางจิตวิญญาณ และผู้แสวงหาความสำเร็จแบบเหนือธรรมดา ทำไมต้องบูชาพระพิราพ เสริมอำนาจวาสนาและบารมี คุ้มครองจากไสยศาสตร์และสิ่งไม่ดี หนุนดวงด้านศิลปะ โชคลาภ และการงาน ส่งเสริมอำนาจทางจิตวิญญาณ ข้อคิดจากพระพิราพไม่ใช่เทพแห่งความน่ากลัว แต่เป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงและความเข้มแข็ง ใครที่ต้องการพลังขับเคลื่อนชีวิต พลิกดวงจากร้ายเป็นดี หรือเสริมบารมี ต้องบูชาพระองค์ด้วยความเคารพ แล้วจะได้เห็นปาฏิหาริย์ที่คาดไม่ถึง